จบกันไปแล้วนะครับกับงานเปิดตัว iPhone 17 iPhone 17 Pro และก็ iPhone Air นะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาชมเครื่องจริงมาสัมผัสเครื่องจริงในแต่ละรุ่นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โถงการแสดง demo นะครับซึ่งรอบนี้นะเก๋มากเลยเพราะว่าเป็นการเอา iPhone นะครับห้อยลงมาจากข้างบนนะครับแบบนี้นะฮะแต่ก่อนคือเราก็จะเห็นแบบตั้งๆขึ้นไปนะครับซึ่งตั้งๆมีอยู่เหมือนกันแต่ว่ารอบนี้จะเป็นการโหนลงมาเดี๋ยวมาดูในแต่ละรุ่นกันนะครับพร้อมทั้งฝั่งของ AirPods Pro รุ่นที่ 3 และ Apple Watch นะครับมีถึง 3 ตัวทั้ง SE 3 Apple Watch Series 11 แล้วก็ Apple Watch Ultra รุ่นที่ 3 ครับ พาทุกคนมาสัมผัสเครื่องจริงนะครับ iPhone 17 Series นะครับนี่คือ iPhone 17 Pro นะครับมีเลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสีเด่นๆอีกอันนึงก็คือสีส้ม Cosmic นะฮะสีส้ม Cosmic ก็โอ้หลายๆคนได้บอกเหมือนสีชาไทยอะไรประมาณนี้ หรือสีตู้เจ้านะสีผสมอะไรประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาลองสัมผัสกันว่าตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับแล้วก็จะไป walk through ทั้ง iPhone Air แล้วก็ iPhone 17 ธรรมดาด้วยนะครับ มาดูกันนะครับกับ iPhone 17 Pro Series ครับ มีให้เลือก 2 รุ่นครับ คือ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max นะครับ ที่ตัวนี้มีสีใหม่คือสีส้ม Cosmic นะแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เท่าที่เคยมีมานะ เพราะว่ามีการดีไซน์ออกแบบใหม่ครับ มาพร้อมระบบจัดการความร้อน Vapor Chamber นะครับ กล้องด้านหลังเป็น Fusion Camera 48 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าเป็นแบบ 18 ล้านพิกเซล ตัวไฮไลท์ของเขาคือวัสดุเป็นแบบอลูมิเนียมทั้งหมดนะ คือถ้าหากว่าเราเทียบกับ iPhone 16 Pro Series ใช่ปะคือมันจะเป็นตัวไทเทเนียม แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวอลูมิเนียมทั้งหมด แต่ว่ามีการอัปเกรดนะ คือเราจะเห็นบริเวณโซนนี้มันจะมีความแตกต่างนะ มันจะไม่เป็นชิ้นเดียวกันปกติถ้าฝั่งของ iPhone 16 มันจะเป็นกระจกแล้วก็เป็นชิ้นเดียวกันหมดนะ ตัว body ของเขาเป็นการขึ้นรูปโดยเป็น unibody นะครับ คือเป็นอลูมิเนียมชั้นเดียวแล้วก็ทำการ cutting ออกมานะครับ แล้วก็ส่วนนี้ใส่เป็น Ceramic Shield เข้าไปด้านหลัง จะมีความแตกต่างจากสีตรงนี้นะฮะ สีส้ม Cosmic ตัวนี้นะฮะ ก็จะออกแนวสีส้มๆ แต่เป็นสีส้มๆ แบบหม่นๆนะ สีส้มชาไทยอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมรู้สึกนะครับ น้ำหนักถือว่าค่อนข้างเบาเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะฮะ มีทั้งหมด 3 กล้อง โดยกล้องด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกล้อง 48 ล้านพิกเซลทั้งหมดเลยนะครับ มาพร้อมไอตัว Fusion Camera เดิมทีถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบ48 ล้าน 1 ตัวแล้วที่เหลืออาจจะเป็น 12 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ข้างด้านซ้ายนะครับเป็นปุ่ม action นะครับผมเพิ่มลดเสียงไม่มีอะไร แล้วก็ด้านนี้ครับ นี่เราจะเห็นว่าไม่มีพอร์ต หรือว่าไม่มีช่องสำหรับการใส่ซิมแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะใส่เป็นแบบ eSIM ทั้งหมดนะครับ ด้านบนนี่เป็นน่าจะเป็นช่องรับสัญญาณ เพราะว่าตัวชิปโมเด็มแล้วก็ชิป wireless ของเขาทำมาใหม่เป็นชิป C2 นะครับ ถือว่ามีประสิทธิภาพเพิ่มเติมสูงขึ้นนะฮะ มี Wi-Fi 7 มีบลูทูธ 6.0 นะครับมาด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นพอร์ตก็ยังใช้พอร์ต Type C อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเรื่องของหน้าจอเนี่ย ก็จะเป็นหน้าจอ OLED Display นะครับ ความถี่ 120 เฮิร์ตซ์เป็นโปรโมชั่น ทุกรุ่นมีมาให้ครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะ แล้วก็ผมจับขอบๆตรงนี้นะ ตัวนี้ขอบกระจก ตัวขอบเฟรมสีดำตัวนี้ก็บางๆนะฮะ แล้วก็กล้องหน้าครับก็ยังมาพร้อมกล้องหน้า 18 ล้านนี่ สามารถเซลฟี่ได้แบบนี้ปุ๊บนี่คุณขยาย หรือคุณจะทำ landscape ได้นะครับวิดีโอใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องของ Dual Capture นะฮะ นี่เป็นฟีเจอร์นี้ที่เสริมมาให้ มาดูเลนส์ซูมกันเป็น 0.5 นะครับ เป็น 1x 1x ก็จะเป็น 24 มิลครับ 24 มิลแล้วก็ 28 35 แล้วก็มี 3 อันนะฮะ 24 28 35 แล้วก็ 2x 4x แล้วก็ 8x นะครับตัวนี้ที่มีให้ไว้นะครับ ตัวชิปเป็นชิป A19 Pro ครับ มี CPU 6 core ครับ ตัวนี้ใช้ eSIM ทั้งหมดสามารถใช้ในการรับชมวิดีโอนะครับ 39 ชั่วโมงเลยทีเดียว กล้องหน้า 18 ล้าน Center Stage กล้องหลัง 48 ล้าน 3 ตัวนะครับ Telephoto Zoom ได้ 8 เท่า digital zoom นะครับทำได้ 40 เท่า เซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ขึ้นถึง 56%ครับจากรุ่นเดิม ถ่ายรูปคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอเพิ่ม ProRes RAW แล้วก็มี Gen Lock ในการ Sync Time ด้วยนะครับ มาพร้อม 3 สีคือสีขาว สีส้ม Cosmic แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ ความจุเริ่มต้นอยู่ที่ 256 กิกะไบต์และความจุสูงสุดนะครับอยู่ที่2 เทราไบต์ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่ได้ความจุสูงสุดที่เป็น 2 เทราไบต์ครับ ตัวนี้ iPhone 17 จะมีไซส์เดียวเลยนะฮะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี ผมลงสีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้านะ มีสีเขียวสีม่วงนะครับ แล้วก็มีสีขาวด้วยกับสี Space Gray สีออกโทนดำๆนะครับ ถามว่าตัวนี้มีอะไรที่โดดเด่นกันบ้างนะครับ ก็รูปทรงจริงๆ ผมว่ารู้สึกคล้ายๆ ทางฝั่งของ iPhone 16 นะ ตัวเรือนเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีพอร์ต Type C อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวกล้องด้านหลังนะครับจะมีความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็เป็น 12 ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ให้มาเยอะนะครับสำหรับตัวกล้อง มาดูข้างหน้าครับ ส่วนใหญ่ก็คือผมว่าตัวนี้หลายๆ คนรอคอยนะ เรื่องของหน้าจอที่บอกว่าหน้าจอตรงรุ่นเริ่มต้นเนี่ยทำไมไม่ให้โปรโมชั่นมาเหมือนตัวใหญ่หรือระดับตัวโปรนะครับ ตอนนี้มีมาให้แล้วนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอโปรโมชั่นทีนี้ผมถ่าย 25 frame per sec นะ มันก็เลยดูเหมือนแบบไม่ค่อยลื่น แต่จริงๆ ก็คือตัวนี้หน้าจอมาพร้อมจอโปรโมชั่นนะครับ ความถี่อยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์ครับ แต่เป็น Adaptive ด้วย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะ เขาก็จะกลับมาที่แบบ1เฮิร์ตซ์อะไรประมาณนี้นะครับ หน้าจอสว่างมากครับ มาพร้อมความสว่างหน้าจอถึง 3,000 nit เลยทีเดียว ถือว่าให้มาเยอะนะครับ ใช้งานด้านนอกค่อนข้างโอเค แล้วก็มีการตัดแสงด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของกระจกครับ วัสดุนี่เป็น Ceramic Shield gen ที่ 2 นะครับ มีความแข็งแกร่งมากขึ้นถึง 3 เท่านี่นะฮะเขาบอกว่ามีความทนทานด้วย มันมีฉากที่แบบว่าเขาพยายามทุบนะเอาไอโฟนทุบนะ จริงๆตัว Pro นี่นั่นกว่านี้นะ แข็งแกร่งกว่านี้นะครับอ่ะ ตัวชิปยังไงเดี๋ยวไปดูตามสรุปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอพามาดูตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวกล้องเองนะครับมีให้เลือกนะฮะ คุณสามารถใช้ 0.5 ได้ 1x ได้ 2x ได้นะครับในการถ่ายนะครับ แล้วก็จะมาพร้อม iOS 26 นะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับตัวนี้ก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบ Dual นะครับ เราเข้ามาในตัวนี้ครับ มาในวิดีโอ นี่ปกติเราถ่ายวิดีโอเนี้ยเราจะถ่ายด้านหลังนะปึ๊บเราสามารถที่จะตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับว่าเป็น HD หรือว่า 4K นะครับ ก็ตั้งเอาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ตัวนี้ครับ คุณแตะอย่างนี้แล้วก็เลือกไปที่ Dual Capture นะครับ นี่ Dual Capture คืออะไรปึ๊บ เห็นไหม เราจะถ่ายวิดีโอด้านหลังด้วย แล้วก็ถ่ายด้านหน้าด้วยเห็นไหมเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ หลายๆคนแบบโหลดแอปมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้มาพร้อมกับกล้อง iPhone 17 เลยนะ นี่เห็นไหมเท่ๆเลยนะครับ ก็จะแบบว่าเผื่อว่าใครไป vlog ใครทำอะไรนะฮะ ก็จะสามารถถ่ายทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ถ่ายเราเองด้วยก็ได้พร้อม ๆ กันก็แล้วก็ถ่ายวิวบรรยากาศด้านหลังไปด้วยได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับใน iPhone 17 Series ครับ อยู่กับเรานะตอนนี้นะครับ นี่คือ iPhone Air เล็กมาก บางมากแล้วก็เบามากๆด้วยนะครับ โอ้โห ดูดิ เป็น iPhone ที่รู้สึกว่า บางเบาคือผมจับครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันเบาจัง มันเบามากๆเลยนะครับ โอ้ ดูสิครับ ดูดูดูความบางของเขา ผมลองเทียบกับฝั่งของ iPhone 16 Pro Max นะครับ ดูความหนานะ ดูความหนานะ โอ้โห แตกต่างกันมากเลยนะครับ ตัวนี้ ดูดิครับ โอ้มาจับนี่คนละเรื่องเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้เครื่องเล็กบางและเบา นี่คือคำตอบนะครับสำหรับ iPhone Air มาพร้อมหน้าจอ Pro Motion ด้วยนะ เป็นจอ OLED นะครับ iPhone 17 ทุกซีรีส์เนี่ย รวมถึง iPhone Air ด้วยเนี่ย ให้หน้าจอที่เป็น ProMotion 120 Hz มาทั้งหมดแล้วนะครับ มาพร้อมกล้องหน้าที่เป็น Center Stage 18 ล้านพิกเซลนะครับ เราสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซลฟี่เนี่ยเซลฟี่แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เป็น landscape ก็ได้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่คล้ายๆคลึงกันนะครับ จะถ่ายวิดีโอก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เออ หรือว่าจะถ่ายแบบให้เป็น Dual Capture ก็สามารถทำได้นะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ ดีไซน์ของตัวนี้เขาบอกว่ามีความแข็งแกร่งค่อนข้างมากใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ แล้วก็ใช้เป็น eSIM เราจะเห็นว่าไม่มีพอร์ตสำหรับการใส่ Physical SIM เข้าไปแล้วนะฮะ นี่เราก็จะใช้เป็นระบบ eSIM ทำแทนครับ Camera Control ก็ยังคงมีให้อยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่ม Quick Action Button อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ โอเค มาดู AirPods Pro รุ่นที่ 3 กันนะครับ เราได้เห็นกันแล้วว่าฟีเจอร์เด่นๆของเขาคืออะไรนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆเครื่องเดิมครับ แต่ว่ามีความแตกต่างกันเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัวนี้ครับมี ear tips ให้ถึง 5 แบบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เรื่องของการตัดเสียงทำได้ดีขึ้นครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ก่อนนะครับว่าทดสอบจะเป็นยังไงนะครับ มีฟังก์ชันเขาบอกว่าการตัดเสียงนี้ทำได้ดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวผมมาลองฟังเสียงก่อน โอเค ตอนนี้เราใส่ AirPods อยู่เนาะ ก็ เดี๋ยวลองฟังเสียง
This is playing in transparency mode right now.
Transparency mode นะฮะตอนนี้อยู่ฟังเสียง ผมจะได้ยินเสียงเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวจะปรับให้เป็นโหมด
And then I'm going to switch into noise cancellation.
โอ้เงียบมาก เมื่อกี้นี่แทบไม่ได้ยินเสียงของเพลงเลยนะครับ แต่ว่าพอสลับมาเป็นตัว noise cancelling เนี่ย ถือว่าทำได้ดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้เขามีจำหมดทั้งหมด5ทิศ
What I'll do, why don't I play a music? I'll play a song for you as well.
เดี๋ยวลองฟังเพลง จะลองฟังเพลงดู
So I'm going to play a song here. So right now we are in transparency,
Transparency
right?
ครับ
I'm going to switch to noise cancellation.
เดี๋ยว switch noise cancellation
And then I'll switch one more time back to transparency.
นี้ ได้ ยินชัดเจนตัดเสียงขึ้นเยอะ เสียงอยู่ข้างในห้องนี่บอกเลยว่าดังมากครับ
And then one more time back to noise cancellation.
โอเค
All right. And then one more thing, in AirPods Pro 3, there's now a built-in heart rate sensor as well.
Hardware เดี๋ยวมาพามาดูเรื่อง
So if I come into fitness,
heart rate sensor นะครับ
you can see these are all of the workouts that are available
อันนี้เป็น workout นะ ว่าเราใช้
using just AirPods Pro 3 and iPhone.
อันนี้คือเขาบอกว่าใช้เฉพาะตัว AirPods Pro 3 ธรรมดาเท่านั้นนะครับ
So if I want to start,
มันจะดูเรื่องของ heart rate
if I start this, it will show your heart rate. Is that okay?
โอเค sure
Okay.
เขาบอกว่าสตาร์ทตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันจะโชว์ heart rate ของเราด้วยนะ อันนี้ใส่เฉพาะ AirPods Pro 3 นะครับ นี่
And there you go, just from using your AirPods Pro.
นี่ครับ นี่ตอนนี้คือเป็นค่าอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ 116 ผม นี่นะ แค่ใส่หูฟัง AirPods Pro อย่างเดียวนะครับ แล้วก็นี่แล้วหูฟัง AirPods Pro จะ detect นะครับ แล้วก็บอกเป็นอัตราการเต้นของหัวใจได้ นี่อ๋อนี่เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เพิ่มขึ้นมา โอเค คู่โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยเพราะผมใช้บ่อยมากเลยสำหรับ AirPods Pro นะ ซึ่งคิดว่าตัวนี้น่าจะโดนนะ มีฟีเจอร์หลากหลายนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูสรุปที่ผมแนบลิงก์เอาไว้ให้นะ แต่ว่าได้ลองแล้วเรื่องของการตัดเสียง การตัดเสียงดีครับ Adaptive แล้วก็เรื่องของ battery life ที่นานมากขึ้นค่อนข้างเยอะ มีการทนน้ำทนเหงื่อได้ด้วยนะครับสำหรับฟีเจอร์ของตัวนี้แล้วก็ที่ชอบมากๆ คือเหมือนเป็นวุ้นแปลภาษาครับ ฟังก์ชัน Live Translation แต่ว่าในบรรยากาศณตอนนี้ไม่เหมาะสมในการทดสอบเรื่องตรงนั้นนะครับไว้เดี๋ยวถ้าเราได้ลองรีวิวตัวนี้นะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่ายังไงเดี๋ยวมาฝากกันอีกทีนึงครับ นี่เป็น AirPods Pro รุ่นที่ 3 ตัวใหม่ครับ สินค้าตัวต่อมานะครับที่เปิดตัวในรอบนี้นะก็จะเป็นฝั่งของ Apple Watch นะครับ โดย Apple Watch นะครับจะมีอยู่ 3 ซีรีส์ที่เปิดตัวนะครับ ได้แก่ Apple Watch Series 11 Apple Watch Ultra 3 และก็ Apple Watch SE รุ่นที่ 3 ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์เด่นของเขากันครับ เดี๋ยวผมพาดูว่าฟีเจอร์เด่นของเขาคืออะไรกันบ้างนะของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นซีรีส์ 11 มาพร้อมสี Space Gray กระจกแข็งขึ้นครับ แล้วก็มีการ แจ้งเตือนความดันโลหิตสูงด้วยนะ หน้าจอแข็งแกร่งขึ้น 2 เท่าครับ ตัวนี้มาพร้อมชิป 5G ด้วยครับ เป็นชิปในรุ่น cellular แล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยครับ รองรับฟีเจอร์การติดตามความดันโลหิตนะครับ แจ้งเตือนเมื่อพบความดันโลหิตสูง เขาจะใช้เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจแบบ optical ครับในการวัดนะฮะ มีฟีเจอร์การติดตามการนอนนะครับ แล้วก็แสดงผลเป็นสกอร์ให้ด้วยนะครับว่าการนอนของเรานั้นเป็นอย่างไรนะฮะ ตัวเรือนอลูมิเนียมมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีครับ แล้วก็ตัวเรือนไทเทเนียมขัดเงานั้นมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ตัวนี้ battery life ของเขาใช้ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ รองรับการ fast charge ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ นี่เป็นตัวเครื่องจริงนะครับที่ผมพาทุกคนดูอันนี้สีดำนะครับ อันนี้ตัวเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีสีอื่นๆด้วยนะครับ นี่ให้ได้ชมกันนะครับ โอเค ถือว่าเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัว Apple Watch Series 11 นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นสีไทเทเนียมขัดเงานะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอที่มี Watch Face แบบใหม่ด้วย นี่ครับอีกหนึ่งสินค้านะครับในการเปิดตัวรอบนี้คือ Apple Watch Ultra รุ่นที่ 3 ครับ ตัวนี้นะฮะแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้น หน้าจอแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมชิปโมเด็มที่รองรับ 5G ด้วยนะ นอกจากเชื่อมต่อ cellular แบบ 5G ได้แล้ว ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Satellite หรือว่าดาวเทียมได้ด้วยนะครับ นี่ครับ Apple Watch Ultra 3 รอบนี้นะครับ มีการอัปเกรดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นครับคุณผู้ชม คือถ้าหากว่าเราดูขอบของเขาเนี่ย ขอบ Apple Watch Ultra มันจะดูเล็กลงนะ มันจึงทำให้หน้าจอขนาดการแสดงผลของเขาจึงมีขนาดใหญ่ขึ้นครับ ใหญ่สุดเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว OLED LTPO 3 สว่างขึ้นครับ ขอบบางลงแล้วก็หน้าจอใหญ่ขึ้น มี Always On Display ครับ แล้วก็ความถี่ต่ำสุดอยู่ที่1 เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง 42 ชั่วโมงเลยทีเดียว เชื่อมต่อระบบดาวเทียมได้ โทรหรือส่งข้อความผ่านดาวเทียมในภาวะฉุกเฉินได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับการอัปเกรด คือเรื่องของการดีไซน์ ผมว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับซีรีส์2นะครับ ซีรีส์2คือ Apple Watch Ultra 2 นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันเรื่องของภายในมากกว่าของตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ แบตเตอรี่ที่นานที่สุดของ Apple Watch นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับที่มีการอัปเกรดมาภายนอกอาจจะดูไม่ต่างกัน แต่ฟังก์ชันข้างในต่างกันเยอะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเชื่อมต่อ 5G แล้วก็ส่งผ่าน Satellite นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับจากงาน Apple Event รอบนี้ครับในการเปิดตัว iPhone 17 Series นะฮะพร้อมทั้ง Apple Watch แล้วก็ฝั่งของ AirPods Pro รุ่นที่ 3 ด้วย ถูกอกถูกใจกันไหมครับ รุ่นไหนที่คุณชื่นชอบกัน ไม่ว่าจะเป็น iPhone 17 Pro Series นะครับ 17 Pro ธรรมดากับ 17 Pro Max ซึ่งได้รับการอัปเกรดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องของ Unibody Casing ที่เป็นอลูมิเนียม การใช้ Ceramic Shield การใช้หน้าจอแบบความสว่าง 3,000 nit เลยทีเดียว แล้วก็มีหลายส่วนครับ มี Vapor Chamber ในการลดความร้อนทำให้ตัวเครื่องนั้นสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องดีขึ้นถึง 40%เลยทีเดียวครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆ โดยเฉพาะ iPhone Air ผมรู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะ เพราะเป็น iPhone ที่มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็บางเบา คือมันก็ไม่ได้เล็กมากขนาดนั้น แต่ว่าน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ ขนาดบางแต่ว่ามีความแข็งแกร่งครับ ส่วน Apple Watch ก็มีการอัปเดตและที่ชื่นชอบหลักๆ เลยก็คือ AirPods Pro รุ่นที่ 3 นะครับ ที่มีการอัปเกรดขึ้นมา โดยเฉพาะฟังก์ชัน Translation แล้วก็การตัดเสียงนั้นทำได้ค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวยังไงเราจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ ถ้าหากว่าเราได้เครื่องจริงนะครับ ในคลิปนี้ก็คงขอลาไปก่อนนะครับ จาก Apple Park Cupertino ประเทศสหรัฐอเมริกา ไว้เดี๋ยวเรารอติดตามกันในคลิปถัดไปหลังจากที่ได้ลองเล่นเครื่องจริงกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ